สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายลับจับหนังนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวนะฮะต่อไปนี้ก็อาจจะได้เห็นกันบ่อยๆมากขึ้นแล้วกันนะครับพี่ก็เลยเริ่มศักราชใหม่นี้ ปีใหม่นี้ด้วยการปล่อยคลิปนะฮะ สิบอันดับหนังดีไม่มีใครดูประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นตอนของหนังสยองขวัญหนังสยองขวัญในที่นี้เนี่ยก็อาจจะมีแบบความหลากหลายแล้วก็พี่ก็จะพยายามพูดถึงหนังที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะก็จะได้เป็นการแบบแนะนำหนังไปในตัวด้วยทำให้ทุกคนได้ดูหนังใหม่ๆที่ไม่เคยดูด้วยเฮ้ยมันมีหนังแบบสนุกสนุกดีๆอีกเยอะแยะนะแต่ก่อนที่จะเข้าถึง list เนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็ เป็นปีที่ดีเลยทีเดียวนะถูกไหมได้อยู่บ้านทุกคนเลยดีสบายใจนะ คือ <laughs> มีเวลาได้ดูหนังเยอะขึ้นดีใช่ไหม <laughs> มันเป็นปีที่เหี้ยเอาพูดตรงๆนะฮะมันก็เป็นปีที่ค่อนข้างจะเหี้ยนิดนึงแต่ก็ดีใจกับทุกคนด้วยที่ผ่านปีที่แล้วไปได้แต่ก็เหมือนจะเจอคลื่นระลอกใหม่แล้วนะฮะต้นปีนี้ก็เริ่มโควิดใหม่อีกแล้วนะซึ่งมันก็มีผลกระทบมาถึงโรงหนังด้วยแล้วก็มีผลกระทบมาถึงการปล่อยภาพยนตร์ใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยหนังใหม่หนังในโรงก็ไม่ค่อยมีนะ ปีที่แล้วเนี่ยเลยกลายเป็นปีที่ทำให้พี่ได้ดูหนังในสตรีมมิ่งค่อนข้างเยอะมากมันเลยกลายเป็นแบบว่าเอ้ยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งที่เราควรจะมีติดบ้านเอาไว้เนอะป่ะก็คือสมัคร Netflix บ้างเอ่อ Amazon Prime บ้าง Hulu บ้าง Shudder บ้างนึกออกว่ามันก็มีให้ตัวเลือกเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ก็จะเลือกสิบอันดับหนังสยองขวัญก่อนนะเมื่อเราดูหนังผีเนี่ยกับหนังระทึกขวัญเนี่ยแม่งแม่งแม่งก็ต่างกันเยอะมากเลยนะเอาจริงแล้วมันต่างอารมณ์อะไรความรู้สึกอะไรมันต่างกันเยอะมากวันนี้ก็เลยจะพูดแต่หนังสยองขวัญซะส่วนใหญ่ทั้งแบบว่าหนังผีทั่วไปหนังแบบสัตว์ประหลาด ผีแต่ที่อะไรที่มันแบบว่าแดกคนหรือว่าสัตว์ธรรมดานี่ตัวเหี้ยอะไรทุกอย่างกินคนได้หรืออาจจะเป็นแบบว่าสิ่งที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยพยายามจะเลือกให้มันแบบว่ามีความหลากหลายแต่มันก็จะอยู่ในโทนแบบหนังสยองขวัญนะฮะก่อนที่จะไปถึงสิบอันดับหนังดีไม่มีใครดูประจำปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะฮะมีประมาณ สามสี่ เรื่องที่เรียกว่า เป็นรางวัลชมเชยแล้วกันนะฮะก็คือมีเรื่อง The Invisible Man นะก็มันเป็นหนังดีเรื่องหนึ่งเลยถ้าเกิดแบบจับอันดับหนังดีที่สุดในปีก็คงจะมี Invisible Man อันดับต้นๆเลยนะฮะแต่ว่ามันก็มีคนพูดถึงเยอะแล้วไงก็เลยแบบเออไม่เป็นไรนะฮะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ทำให้คนดูรู้สึกกดดันจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะนึกออกว่าแม่งทำให้คนดูเสียวได้อะไม่ใช่เสียวแบบแบบ แบบน้ำแตกอะไรอย่างนั้นนะคือแบบ เสียวอะนั่งนั่งแล้วเสียวมันเสียวคออะไรอย่างนั้นอะมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะฮะมีหนังของอินโดนีเซียก็คือเรื่อง Impetigore นะฮะอ่ามันเป็นหนังผีที่ อ่าเปิดมาค่อนข้างดีนะอารมณ์แบบคล้ายๆกับว่าหนัง slasher อะไรงั้นเลยก็คือเหมือนหนังฆาตกรไล่ไล่ฆ่าอะไรงั้นเลยแล้วมันก็ค่อยๆพลิกผัน ไปค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะมีอารมณ์แบบเหมือนเฉลยตอนสุดท้าย ซึ่งพี่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ช่วงสุดท้ายมันจะมีการแบบไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จะเฉลยไงเอาเอาผีแม่งสิงในหัวเลยนึกออกป่ะแบบเอาผีแม่งเอามือมาจับหัวแล้วก็เห็นภาพต่างๆนานาแม่งชักชักแล้วชักแล้วแม่งเห็นภาพโอ้เห็นเรื่องราวหมดเลยเรื่องราวแม่งเห็นเลยตั้งแต่ต้นจนจบแม่งใครฆ่าใครใครทำอะไรใครเย็ดใครใครเชี่ยอะไรแม่งมันก็เลยไม่ติดอยู่ในสิบลำดับที่พี่อาจจะชอบแต่ว่าส่วนตัวมันก็เป็นหนังที่ดูสนุกอีกเรื่องนึงนะก็แนะนำนะครับ Impetigore แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Black Box นะฮะมันมันจะเป็น มีความดราม่าซะมากกว่าเรื่องนี้เป็น Black Box เกี่ยวกับเรื่องราวของพ่อที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียความทรงจำไปแต่ว่ามีลูกมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งที่ต้องคอยดูแลอะไรงี้แล้ววันหนึ่งเขาก็พยายามจะไปอ่าเขาเรียกว่าพยายามจะรักษาด้วยการสะกดจิตด้วยการอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มเห็นภาพแปลกๆเริ่มมีอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเป็นแบบจิตวิทยานิดนึงนึกออกป่ะเป็นเป็นหนังสยองขวัญที่ อ่ามีความน่ากลัวน้อยมากเพราะว่ามันเล่นมันเน้นประเด็นของความเป็นดราม่ามากกว่านะฮะแต่ก็คือเป็นหนังดีเรื่องนึงเลยก็ว่าได้นะฮะส่วนอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายนะฮะที่ก่อนจะไปเข้า list เนี่ยก็คือเรื่อง Relic มันเป็นหนังที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของสังขารไม่เที่ยงเนอะป่ะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่แม่งสังขารมันโรยลามันมีความเป็นเลิฟคราฟอยู่นิดนึงคือมันเราไม่สามารถรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในในเรื่องนะฮะก็จะเป็นปริศนาค่อนข้างเยอะ ก็คือเป็นความลึกลับที่ที่ทำให้เราดูต่อไปได้นะแต่ว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าแม่กับลูก พยายามจะมาดูแลยายในช่วงที่ยายแม่งไม่สบายแล้วยายแม่งก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆเป็นดราม่าในครอบครัวอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรมากแต่พี่มองว่ามันเป็นหนังดีเรื่องนึงเลยนะฮะที่ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะครับมาถึงสิบอันดับของเรากันเลยดีกว่านะสิบอันดับหนังดีไม่มีใครดูประจำปี สองพันยี่สิบ นี้ อันดับที่สิบนะครับสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะฮะหนังพี่แจ๊บเล่นเป็นผีนะครับไม่ใช่ไอ้เหี้ย <laughs> มันชื่อสปุตนิกเฉยๆนะเกี่ยวกับนักบินอวกาศที่กลับมาบนโลกโดยที่มี เอเลี่ยนอาศัยอยู่ในตัวด้วยนะเอเลี่ยนตัวนี้นี่แม่งก็คืออยู่ในตัวแล้วก็ ก็คือเหมือนกับสิงร่างเลยนะฮะแล้วก็จะชอบออกมาตอนกลางคืนแล้วก็มีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์พยายามจะ พยายามจะศึกษาค้นคว้าว่าจะทำยังไงที่จะแยกตัวเอเลี่ยนกับผู้ชายคนนี้ออก จากกันได้ยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นหนังไซไฟที่น่าสนใจคือมันไม่ได้ มันไม่ใช่แค่แบบสัตว์ประหลาดแบบออกมาแดกแดกแดกเฉยๆนึกออกปะมันมีเรื่องของตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องนะตัวละครเป็นคนยังไง เรารู้สึกอ่าเห็นใจไอ้ไอ้คนที่เอเลี่ยนนี่แม่งอยู่ในตัวหรือเปล่าคือแม่งมันมันอยู่ในตัวที่ที่แบบว่าแบบมันออกมาจากปากกันนึกออกปะคือพระเอกมันจะอารมณ์คล้ายๆกับแบบเป็นเป็นกรดไหลย้อนนึกออกปะเป็นกรดไหลย้อนแบบอารมณ์แบบกลางคืนแม่งนอนนอนอยู่แล้วอยู่อ้ว อ้ว หัว หัวนี่แม่งมันอ้วกออกมาเป็นตัวเอเลี่ยนนึกออก ไอสัตว์มึงน่าจะเปลี่ยนชื่อนะสปุตนิกเป็นกรดไหลย้อนแทนนะเป็นหนังเรื่องนึงที่เวลามันรุนแรงมันก็มีมีความรุนแรงอยู่มีอ่า moment หลาย moment ที่ทำให้เราแบบรู้สึกเสียววาบอยู่พอสมควรนะฮะก็เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตื่นเต้นนะครับ อันดับที่เก้านะครับ The Lodge โอ้เรื่องนี้นี่แม่งอธิบายยากมากมันเป็นหนังที่มาจากผู้กำกับคนเดียวกับเรื่อง Good Night Mommy นะฮะถ้าเกิดใครชอบเรื่องนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกันเลยมันเป็นเรื่องราวผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะไปเป็นแบบไปเป็นเมียใหม่ให้กับพ่อที่มีลูกติดลูกเขาก็จะมีความแบบแอนตี้แม่ใหม่นึกออกปะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบว่าผู้หญิงคนเนี้ยกับไอ้ลูกๆพวกเนี้ยแม่งต้องมาติดอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ในช่วงที่แม่งหิมะ ตกรุนแรงไม่สามารถไปไหนได้นึกออกปะมันเป็นหนังติดแงกที่แม่งต้องอยู่กับอารมณ์ที่แบบว่ากูไม่ชอบหน้ามึงมึงไม่ชอบหน้ากูกูเกลียดมึงอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกับ Good Night Mommy เลยเว้ย Good Night Mommy มันคือแบบไอเด็ก ไอเด็กแฝดสองคนที่ต้องมาอยู่กับแม่แม่เพิ่งไปทำศัลยกรรมมาแล้วแม่เป็นใครทำไมหน้าเปลี่ยนไปแม่งทำศัลยกรรมมาน่ากลัวอะไรงี้อารมณ์จะคล้ายๆอย่างนั้นเลยคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีประวัติอย่างนึงคือเคยแบบเคยผ่านแบบลัทธิข้างศาสนามาอะไรเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยมีความแบบมีความไม่ไม่คงที่อ่ะผู้หญิงคนนี้คือแบบ กูกูยังกูยังไม่ใช่คนปกตินึกออกปะยังแบบบ้าๆยัง เวอร์เวอร์อยู่นึกออกปะยังเวอร์เวอร์อยู่ต้องมาอยู่กับลูกของผัวใหม่ที่เขาไม่ยอมรับกูที่เขาแบบ anti อะไรเงี้ยแล้วเรื่องราวในเรื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะสุดโต่งเอางี้ละกันดูดูยากนิดนึงนะดูยากนิดนึงคือมันไม่ได้ตรงไปตรงมาบางทีก็ทำให้พี่หิวไก่ทอด อันดับที่แปดนะฮะหนังยากๆเนี่ยพูดถึงไปแล้วนะครับหนังที่แบบดูยากๆมันจะอาจไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นแบบว่า guilty pleasure ของพี่อย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังแบบสัตว์แดกคนนะและสัตว์ที่พี่ชอบมากที่สุดให้มันชอบเห็นมันแดกคนมากที่สุดก็คือฉลามนะนั่นก็คือ Deep Blue Sea ภาคสามพลิกล็อกมากตรงที่แบบไอ้เหี้ยกูไม่เคยคาดหวังอะไรกับ Deep Blue Sea เลยเว้ยเพราะว่าภาคแรกเนี่ยเป็นภาคที่พี่ชอบมาก ถ้าเกิดใครแบบดูหนังแนวสไตล์นี้มาเยอะๆนะ ก็คือภาคแรกเนี่ยมันก็มีทั้งความเซอร์ไพรส์ มีทั้งความสนุก คือแบบว่ามันเป็นหนัง ความบันเทิงอยู่บ้านที่แบบว่าดูแบบไม่ต้องคิดอะไรมากถูกปะดูมันแดกคนน่ะ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะเหมือนชักว่าวมันก็คือเราไม่ต้องไล่ดูแบบเอ้ยมัน หมุนไปหมุนมาหรืออะไรเราสามารถแบบเข้าเรื่องได้เลยหนังเรื่องนี้เนี่ยพลิกล็อกมากตรงที่ภาคสองมันเป็นแบบเป็นหนังบีไปเลยเนื้อไหมมันเป็นหนังแบบ straight to ดี วี ดี ไปเลยอ่ะก็คือเหมือนกับว่า เหมือนกับเช่าแผ่นสิบห้าบาทอ่ะนึกออกป่ะมันเป็นหนังอย่างนั้นอ่ะภาคสองนะส่วนภาคสามเนี่ยพี่พลิกล็อกตรงที่เฮ้ย มันมีแบบว่ามันมีการสร้างเซตขึ้นมาจริงๆเป็นสถานีเขาเรียกอะไรว่าศึกษาพันธุ์ฉลามนี่อะไรอยู่กลางทะเลแม่งคือแม่งสร้างเซตขึ้นมาเลยเว้ยจริงๆฉลามก็เป็น ซี จี นะแต่ว่าก็คือดูดีแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย surprise kill คือแบบว่ามีการตายที่แบบว่าเฮ้ยมันคาดไม่ถึงนะมันมีการแบบว่าตัวละครที่เอ้ยมันมันไม่น่ารำคาญจนเกินไป แต่มันก็จะมีบางตัวที่แบบ มันเป็นมันเป็นลายเส้นนะของหนังแนวเนี้ยคือส่วนตัวพี่อ่ะจะมีบางอารมณ์ที่ชอบหนังแนวนี้เหมือนปิรันย่า สาม ดี อ่ะนึกออกป่ะพี่ชอบมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงมันคือความบันเทิงที่คุณไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรมากเพราะว่านึกออกป่ะมึงอยากดูอะไรล่ะมึงได้ดูแบบเอ่อปลาปิรันย่าแดกนมผู้หญิงอ่ะนึกออกป่ะปลาปิรันย่ากัดนมผู้หญิงแล้วแม่งก็สายไปสายมาคือแบบมึงต้องการเหี้ยอะไรอ่ะนึกออกป่ะคือบางทีเราก็อาจจะดูแบบเอ้ยหนังแม่งปรัชญาไอ้เหี้ยโอ้โหนั่งดูปุ๊บใส่แว่นปุ๊บ อ่า นี่คือการเล่าถึงสิทธิสตรีและความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวนะฮะคือบางทีมันก็มีอารมณ์งั้นแต่บางทีกูก็มีอารมณ์แบบไอ้เหี้ยแม่งอยากดูผู้หญิงโดนกัดจิ้ม มันเป็นอารมณ์นั้นเว้ยไอ้เรื่องนี้ก็จะแต่แต่มันไม่มี nudity นะเรื่องนี้เสียดายอย่างนึงแต่ว่าคือแบบไอ้ปิรันย่าอะไรเงี้ยชอบมากเลยนะเอาจริงคือแบบ ชอบดูนะแบบ มึงคิดอะไรอ่ะนึกออกป่ะแต่คือกลับมาที่ Deep Blue Sea Deep Blue Sea เนี่ยคือเออมันมันไม่ได้มี nudity แต่คือ อ่ามันก็มีความสนุกนึกออกป่ะมันมีมันมีความสนุกสนานไม่ไม่ต้อง อะไรมากแล้วก็ที่สำคัญนะครับเออเซอร์ไพรส์พี่ได้หลายครั้งอยู่คือด้วยความที่พี่ดูหนังแนวนี้แบบเป็นแบบสิบปียี่สิบปีแล้วนึกออกไหมเราดูมาเยอะแล้วแล้วเราจะเริ่มแบบว่าเดาทางมันออก เราจะเริ่มรู้ว่าเดี๋ยวมึงมามุกนี้ชัวร์เดี๋ยวมึงมามุกนั่นชัวร์เฮ้ยเรื่องนี้แม่ง มีการแบบว่าทำให้เราผิดคาดได้นิดหน่อยแต่ก็สนุกดีนะครับแนะนำนะครับ Deep Blue Deep Blue Sea ภาคสามนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นหนังสั้นก็ก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามีความยาวแค่ห้าสิบ ห้าสิบนาทีนะฮะมันเป็นหนังที่ฉายใน Shudder นะครับคือ มันเป็นหนังแบบ found footage เอางี้กันอารมณ์คล้ายๆกับพวก Unfriend อะไรพวกนั้นแต่พี่มองว่าเออเฮียแม่ง มันนี่แหละคือความพอดีของของหนังผีที่ควรจะเป็นนะนึกออกว่า หนังเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากเลยมันเป็นเกี่ยวกับเพื่อนแม่งสกายนั่งสกายคุยกันแล้วก็ เล่นคล้ายๆกับคล้ายๆกับเชิญวิญญาณหรืออะไรอย่างนั้นมาพอสิ่งไม่ดีมันเกิดขึ้นอ่ะนึกออกปะพอผีแม่งเริ่มมาหลอกอ่ะ คือแม่งไปแบบไม่หยุดเลยเชี่ยแม่งโอ้เดี๋ยวเชี่ยนู้เกิดไอ้เชี่ยนู้ไอ้เชี่ยนู้แม่งจะตายเว้ยไอ้เชี่ยนู้แม่งไอ้เชี่ยหัวโขกเว้ยโอ้หัวโขกแม่งไอ้เชี่ยนู้แม่งโดนลากแม่งไอ้เชี่ยนู้ไปโอ้มันแม่งเรื่องราวมันแบบ มันไม่ต้องเหี้ยอะไรมากนึกออกปะนี่คือความสนุกเลยไม่ต้องแบบเล่าแบบอ๋อ เขาเกิดที่สุราษฎร์ธานีแม่ของเธอเกิดที่เชียงใหม่พ่อของเธอเกิดที่มหาสารคามพ่อกับแม่เธอมาคบกันแล้วเกิดเป็นเธออยู่ที่สุราษฎร์ธานีแล้วเธอก็ไปมีผัวอยู่ที่จันทบุรีเราไม่ต้องรู้เหี้ยอะไรมากนึกออก รู้แค่นิดหน่อยหน่อยเรารู้แค่ความสัมพันธ์เล็กน้อยแล้วก็เออไปกันเลยนึกออกปะ ความยาวมันก็เลยอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดมันยาวสักชั่วโมงครึ่งเนี่ยอาจจะเบื่อนึกออกปะเพราะด้วยความที่แบบว่ามันก็เป็นหนังที่แบบไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากเพราะว่าพี่มองว่าหนังแบบนี้เออกำลังดีกำลังกำลังสนุกเพราะเวลาเราดูอ่ะเออมีความแบบตื่นเต้นความหวาดเสียวความน่ากลัวเกิดขึ้นเนี่ยบางทีเวลามันลงคีย์เดิมตลอดเนื้อปะมันกลัวแบบพุ่งพัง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 เหมือนเดิมตลอดแม่งก็เบื่อเหมือนมึงฟังเพลงเมทัลอ่ะอันนี้พี่พี่ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่คือแบบสมมุตินะเราฟังเพลงแนวเดิมๆนานๆอ่ะจะมีความเอียนเว้ย นึกออกปะเป็นบ้างปะ สมมตินะ ฟังแบบฟังแต่เพลงป๊อปเงี้ยเพลงช้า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 ถ้าเกิดอารมณ์มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็จะเอียนนึกออกปะหรือฟังแต่เพลงเร็ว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 มันก็จะเอียน บางทีมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปตรงนั้นบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ทำให้เราเอียนนึกออกปะก็กำลังดีสนุกสนานฮะ เอ่อก็แนะนำไว้เลยนะกันนะครับเรื่อง Host นะครับ อันดับที่หกนะฮะ The Beach House เรื่องนี้คือมีความเป็น Lovecraftian สูงมากนะ Lovecraft คืออะไร มันเป็นหนังสยองขวัญแนวใหม่ที่ค่อนข้างจะนิยมกันในช่วงนี้นะ จริงๆมันเกิดขึ้นมานานแล้ว มันก็คือเรื่องราวของสิ่งลี้ลับที่เราไม่สามารถอย่างรู้ได้ ไม่สามารถเข้าใจได้นึกออกปะมันมันทำให้คนเป็นบ้าได้อะไรอย่างนั้นนึกออกปะก็คือมันเป็นหนังแนวแนวแบบนั้น The Beach House เป็นเรื่องราวของผู้หญิงผู้ชายแฟนกันหนีกันมาอยู่ที่บ้านพักตากอากาศอะไรเงี้ย แล้วก็พอหนีมาปุ๊บเนี่ยแม่งมันเกิดเรื่องราวแปลกประหลาดขึ้น มันเหมือนกับหนังโลกแตกเลยเว้ย อารมณ์อย่างนั้นเลย มันอารมณ์เป็นหนังโลกแตกที่เล่า แคบๆอะนึกออกป่ะคือปกติเวลาดูหนังโลกแตกอะนึกออกป่ะเราก็จะมีความแบบเวลาเขาเล่าเนี่ยเขาเล่าสเกลใหญ่มากหนังโลกแตกอะส่วนใหญ่นะปกตินะเวลาเขาเล่าอะเขาจะเล่าแบบโหไอ้เหี้ยแม่งรัฐบาลแม่งทหารมาอย่างนู้นไอ้นู่นแม่งอพยพคนจากออกประเทศนู้นไอ้เหี้ยนี่นายกแม่งตั้งโต๊ะจะคุยแล้วบอกว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานมันมีมันมีความใหญ่ของสเกลมากเวลาเราดูนะสังเกตดูแบบโอ้ยเหี้ยแม่งถามว่าเราแคร์ไหม มึงนั่งดูแบบคนนั่งอยู่หน้าคอมแล้วตอนนี้คลื่นกำลังเข้าใกล้ถึงชายฝั่งของภูเก็ตแล้ว คือแบบว่าเราดูแนวนั้นกันเยอะเนอะบางทีเราอาจจะไม่สังเกต แต่นี่คือเขาเล่าแค่แคบๆเนอะว่าก็คือแค่ผัวนึกนึกง่ายๆนะถ้าเป็นเราอ่ะพี่มองว่าพี่อินมากกว่า ถ้าเป็นเราคือข้างนอกบ้านเราเนี่ยแม่งเกิดภัยพิบัติที่เราไม่สามารถรู้ได้แม่งโทรทัศน์ก็ดูไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเราไม่สามารถรู้เลย คือเราต้องเหมือนกับพยายามแบบเผชิญกับมันเอง เรื่องนี้ The Beach House เนี่ยมันมีความแบบวิปลาสค่อนข้างเยอะ ส่วนตัวพี่ชอบด้วยด้วยความที่แบบ setting มันอยู่แบบว่าเป็นบ้านริมชายหาดอะไรงี้ แล้วก็เป็นเรื่องราวแปลกประหลาด มีความเป็นเลิฟคราฟอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่จะชอบหนังแนวนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็ขอแนะนำแล้วกันนะครับ The Beach House นะครับ อันดับที่ห้านะครับ Possessor Uncut นะครับ เรื่องนี้เป็นหนังไซไฟนะ มันมีความแบบว่าเลือดสาดๆมีความแบบรุนแรงเกิดขึ้นในเรื่องพอสมควร มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่มีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยผลิตอุปกรณ์ที่ไฮเทคขึ้นมาในการที่จะเอาแบบว่าสมองของคนคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปอยู่อีกคนคนหนึ่งเพื่อที่จะทำงานเรื่องการสังหารบุคคลสำคัญอะไรเงี้ย คือมันเป็นแบบเหมือนกับถอดจิตอะถอดจิตคนนี้แล้วก็ให้ไปอยู่ในคนนี้แล้วก็ให้ให้คนที่เป็นตัวหลักเนี่ยในเรื่องก็คือนางเอกนะคอยบังคับแล้วก็ฆ่าเป็นหนังไซไฟที่ล้ำมากเอาจริงๆมันเริ่มมีความน่าสนใจขึ้นตรงที่คนที่แม่งถอดจิตบ่อยๆเนี่ยคนที่แม่งทำงานงี้บ่อยๆแม่งเริ่มหลอนเนื้อป่ะพอเริ่มหลอนแล้วแม่งก็เริ่มเหมือนกับว่าสมองเริ่มรับไม่ค่อยได้หรืออะไรอย่างนั้นนะแล้วก็เลยเกิดเป็นภาพทำให้หลายคนอาจจะขนลุกได้หรืออะไรอย่างนั้นก็คืออันนี้ก็แนะนำอีกเรื่องนึงนะฮะเป็นหนังไซไฟที่โคตรล้ำอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่อง Sea Fever นะครับ Sea Fever เนี่ยเป็นเรื่องราวของเอ่อผู้หญิงที่เป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งขึ้นไปบนเรือประมงเพื่อไปปรึกไปศึกษาชีวิตพันธุ์สัตว์น้ำหรืออะไรงั้นนะฮะแต่พอออกไปแล้วปุ๊บกลางทะเลแม่งไม่รู้เกิดที่อะไรขึ้นก็คือเป็นเรื่องราวของแบบว่าอยู่ดีๆคนแม่งเริ่มไม่สบายอยู่ดีๆคนเริ่มแม่งฆ่าตัวตายอยู่ดีๆแม่งมีสัตว์ประหลาดที่อะไรมาเกาะเรือไว้ไม่สามารถหนีไปไหนได้อะไรเงี้ยไอ้เหี้ยนี่คือแบบหนังเป็นเป็นหนังที่แบบสไตล์ที่แบบว่าตัวพี่ชอบมากคือแบบเรื่องเร้นลับที่เกิดในทะเลอะนึกออกปะส่วนตัวจะชอบอะไรงี้มากแล้วก็มีความเป็นเลิฟคราฟเหมือนเดิมนะก็คือเป็นสัตว์มีหนวดที่อะไรอยู่ในทะเลนึกออกว่ามันก็คือเป็นเป็นเลิฟคราฟอย่างนั้นเลยเรื่องนี้มันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากแต่คือมันจะเน้นเรื่องของความเป็นแบบความลึกลับปริศนาแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่งค่อนข้างจะแปลกประหลาดแล้วก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะเอาจริงเรื่องนี้แม่งเล่าเรื่องได้เข้มข้นมากเพราะว่ามันจะมี conflict นะคนนู้นไม่ชอบหน้าคนนี้คนนี้ไม่ชอบหน้าคนนั้นนางเอกแม่งหัวแดงความเชื่อของทางประเทศของเขาเนี่ยคือคนหัวแดงไม่ควรจะขึ้นเรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องพวกนี้ค่อนข้างจะทำให้เกิด conflict ภายในภายในตัว ตัวหนังตัวนักแสดงขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะฮะก็แนะนำมีมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดแดกคนอ่ะมันไม่ใช่หนังแบบแบบไอ้เหี้ยเป็นแบบอยู่ดีอ่าซีนสุดท้ายแม่งมีสัตว์ประหลาดแม่งขึ้นมาจากทะเล เรื่องต่อไปนะฮะ เรื่อง His House นะครับ มีฉายใน Netflix นะครับเรื่องนี้เรียกว่า เย็ดเคเอางี้ละกันคือพี่ว่ามันเป็นหนังที่น่ากลัวที่สุดในรอบ หลายปีมานี้เลยก็ได้ในรอบแบบ สี่ห้า ปีเนี่ย คือไอ้เรื่องเหี้ยนี้แม่งน่ากลัวมากคือพี่เป็นคนดูหนังที่อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้กลัวนึกออกปะคือด้วยความที่เราเราชินกับมุกของของหนังแนวนี้เยอะแล้วแต่เรื่องนี้คือโอ้โหแม่งขยี้ได้ใจมากขยี้ในที่นี้คือแบบไอ้เหี้ยคือเขาต้องการให้เรากลัวจริงๆแล้วแม่งสำเร็จอ่ะเป็นหนังเรื่องแรกๆที่ไอ้เหี้ยแม่งดูดูอยู่แล้วกูไอ้เหี้ยแม่งเริ่ม ดึงผ้าห่มมาแล้วไอ้สัตว์ดึงผ้าห่มมาห่มแล้วแม่งน้อยมากเอาจริงคนทั่วไปที่เขาไม่ค่อยได้ชินกับหนังผีเท่าไหร่นะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องนึงที่ทำให้คุณแบบรู้สึกกลัวได้เป็นเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกที่หนีมาจากประเทศซูดานนะครับก็คือหนีมาอยู่ในอังกฤษมันค่อนข้างจะเล่าในในหลายภาคส่วนได้ดีมากทั้งชีวิตของคนที่แบบว่าต้องหนี จากต่างประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศเป็นแบบว่าพวกพวกลี้ภัยพวกอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือ มันก็จะเล่าชีวิตของการที่แบบเออไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมจาก คนในรัฐบาลที่นั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมของประเทศเก่าเขาด้วยก็คือของซูดานด้วย ที่เขาจะมีความเชื่อเรื่องของแบบว่าเรื่องภูตผีเรื่อง ปีศาจเรื่องอะไรอย่างนั้นนะในเรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นแต่พี่ไม่ค่อยอยากสปอยเพราะว่ามันมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะคือมันเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จเรื่องการทำให้คนกลัวมากนะมันมีอยู่ประมาณ สองสาม ซีนน่ะที่ทำให้รู้สึกโอ้ยเหี้ยแม่งโอ้ยเหี้ย เยี่ยวเหนียวเนื้อว่ามีความรู้สึกแบบเยี่ยวเหนียวเนื้อว่าก็อันนี้คือ เล่าได้ดีอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความ what the fuck ที่เกิดขึ้นในเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งน่าสนใจให้พูดนะเป็นอันดับสามก็จริงแต่ถ้าพูดถึงความน่ากลัวนะเรื่องนี้อ่ะไม่แพ้อันดับสองแล้วก็อันดับที่หนึ่งเลยนะส่วนตัวพี่แค่มีความรู้สึกว่าชอบอันดับหนึ่งกับอันดับสองมากกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดถึงความน่ากลัวนะอาจจะอันดับหนึ่งก็ได้ อันดับที่สองนะครับ The Wolf of Snow Hollow นะครับ คือมันเป็นหนังมนุษย์หมาป่าเอางี้แล้วกันแล้วเราเนี่ย หลายคนไม่รู้ดูกันบ่อยไหม แต่พี่เนี่ยดูบ่อยมากเป็นคนที่ชอบดูหนังมนุษย์หมาป่ามากหนัง werewolf อะนึกออกปะแล้วมันก็จะมีมาให้ดูเรื่อยๆแหละ สองสาม ปีจะมีเรื่องนึงบางทีก็มีเรื่อยๆ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยมันก็หาหนังมนุษย์หมาป่าดีๆยากมากเรื่องนี้นี่แม่งคือแบบพลิกล็อกมาก คือมันแบบว่ามันเอามนุษย์หมาป่ามันเล่าในมุมใหม่ มันเล่าในมุมของแบบว่าไอ้เหี้ยมันมีความเป็นดราม่า มันมีความตลก ไอ้เหี้ยมันมันมันบางครั้งมันก็เป็นหนังตลกเนื้อว่ามันมันมีความตลก มันมีความดราม่า มันมีความน่ากลัว มันมีความแบบพิศวงที่เกิดขึ้นในเรื่องที่แบบโอ้โหไอ้เหี้ย อีกอย่างหนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องแบบ จุดแบบว่า plot twist คือจุดหักมุมอะเรื่องนี้นี่แม่งหักมุมขี้แตกเลยนะ หักมุมแบบขี้แตกเลยอะแบบแบบไอ้เหี้ย หักมุมแบบไอ้เหี้ยหน้าสั่นอะ เอาจริงนี่คือแบบเรื่องนี้ พี่มองว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเรื่องนี้เนี่ยคือแบบเป็นจุดหักมุมที่แบบง่ายมากแต่แบบแม่งไอ้เหี้ย นี่คือนี่คือหักมุมที่ดีอะ เอางี้กันมันมีมันจะมีหนังหลายเรื่องที่เขาพยายามหักมุมแล้วแบบว่ามันจะมีความรู้สึกแบบไอ้เหี้ยแม่ง อะไรวะแม่งบ้าบอวะไอ้สัตว์มันเป็นเรื่องราวของนายอำเภอคนหนึ่งที่แบบว่าเขาไม่เคยรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้ในในเมืองเขามาก่อนอะนึกออกปะ มันเป็นเมืองเล็กๆที่แบบอยู่ดีเหี้ยกูไม่เคยเจอมนุษย์หมาป่ามาก่อนเลยและนายอำเภอคนนี้นี่แม่งโอ้ยเหี้ยแม่งเหี้ยแม่งลูกสาวกูก็เกลียดกูแม่งเมียกูก็แม่งไอ้เหี้ยไม่ให้อึบนึกออกปะแล้วกูต้องมาดูแลเมืองแล้วเกิดเหี้ยอะไรขึ้นว่ามันแบบ ไอ้เหี้ยนึกออกว่ามันเราก็พี่เป็นพี่เลยแบบไอ้เหี้ยดูแล้วแบบกูเครียดแทน มันจะมีความแบบไอ้เหี้ยกูกูเครียดแทนมึงว่ะ ไอ้สัตว์แม่งปัญหามันเยอะมากมันจะมีอารมณ์ ไอ้สัตว์แม่งทำยังไงวะอะไรเงี้ยเฮ้ยสนุกไอ้เหี้ยแม่งมันเป็นหนังตลกด้วยนะ มันเป็นแบบหนังสยองขวัญด้วยนะมันมีแบบดราม่าด้วยนะโหแม่งแล้วพลิกล็อกด้วยนะ เรื่องนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่สองของพี่นะฮะ และมาถึงอันดับที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบ นะฮะ คือ อันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นหนังที่คนอื่นอาจจะชอบนะแต่ส่วนตัวพี่ชอบมาก Color out of the Space นะครับคือมันเป็นส่วนผสมของความบ้าบอที่พี่ชอบมาก เรื่องราวของความเป็น Lovecraft เนี่ยก็คือมันจะเป็นเรื่องราวที่ สิ่งที่คุณไม่สามารถหยั่งรู้ได้ที่พี่พูดไปนะไม่หยั่งรู้ได้แล้วก็จะ พอคุณหยั่งรู้ไม่ได้พอคุณไม่สามารถแบบ แบบไอ้เหี้ยแม่งอะไรคือความจริงวะมันจะทำให้คุณบ้านึกออกปะ เรื่องนี้นี่แม่งเอา Nicolas Cage มาแสดง แต่มันไม่ใช่หนังแบบแบบ The Wicker Man นะนึกออกปะแบบว่า Nicolas Cage ใส่ชุดหมีแล้วไปต่อยผู้หญิงอะไรอย่างงี้
What is it? What's wrong, sister?
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเรื่องนี้ก็จะมีความบ้าของ Nicolas Cage อยู่นะ แต่ว่าเรื่องราวในเรื่องนี้นี่แม่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องอ่ะโอ้โหแม่งมัน มัน fuck up มาก แม่งกูชอบชอบอ่ะนึกออกปะกูชอบชอบความแบบความสัปดนที่มันเกิดขึ้นอ่ะ ความแบบ ความวินาศสันตโลความแบบความเหี้ยที่มันเกิดขึ้นในเรื่องอ่ะพี่ชอบมาก แล้วมันเป็นสิ่งเรื่องราวง่ายๆมากเลยคือคือแบบว่าอยู่ดีๆบ้านหลังนึงที่อยู่ใน ชายแดนประเทศพม่า <laughs> หรืออะไรสักอย่างนะฮะคืออยู่ดีๆเนี่ยมันมีแสงสีอะไรสักสีนึงอ่ะจริงๆเขาจะอธิบายไม่ได้นะถ้าตามในหนังสือนะ มันจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าสีเนี่ยมันคือสีอะไร แต่ถ้าเกิดคนดูผ่านเผินเผินๆก็จะสีชมพูนะนึก มันก็พูดง่ายๆเลยนึกว่าสีชมพูอ่ะแต่ในทางแบบการทำหนังอ่ะเราก็ต้องแบบว่าไม่รู้สีอะไรมันแบบสีม่วงไหมชมพูไหม บางคนตาบอดสีอีกบอกเขียวอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ มันก็ไม่รู้จะสีอะไร อยู่ดีแม่งมันฉายแสงขึ้นมาในบ้านหลังนี้แล้วก็เกิดสิ่งวิปริตเกิดขึ้นภายในบ้านนะฮะวัวตายควายล้มบ้างคนนู้นเกิดอะไรขึ้นบ้างอันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างมันเลยแบบว่า มีเรื่องราวที่ครอบครัวครอบครัวนี้เนี่ยอ่ามันต้องเผชิญแล้วพี่จะชอบมากส่วนตัวแม่งชอบสิ่งที่เกิดขึ้นเอาเป็นว่าหนังสยองขวัญเนี่ยมีน้อยเรื่องมากที่ สามารถ ทำภาพติดตาได้อะ เคยเป็นปะเวลาเราดูหนังสยองขวัญที่แบบว่าแม่งมันน่ากลัวจริงๆอ่ะ มันจะมีภาพติดตาเว้ยไอ้เรื่องนี้มีอย่างนั้น ฉะนั้นนี่พี่มองว่าอันนี้คือแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็น achievement เลยก็ได้เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งเลยก็ได้แม่งทำภาพติดตาได้อะ คือแบบทุกวันนี้เนี่ยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยกูยังแบบไอ้เหี้ยแม่งไอ้ภาพที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีความติดตาอยู่ สัตว์ เนื้อว่าแม่งทำยากนะเอาจริงเรื่องนี้ก็คือเป็นสนุกเลยล่ะลองไปหาดูแล้วกันนะ Color out of the Space นะครับ อ่าโอเคนะครับก็จบกันไปนะอ่าสิบอันดับ หนังดีไม่มีใครดูประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของหนังสยองขวัญ ถ้าเกิดใครอยากดู คลิปต่อไปนะอาจจะเป็นสิบอันดับหนังระทึกขวัญไหมพี่หรือว่าดราม่าไหมอะไรลองลองคอมเมนต์เข้ามาดูแล้วกันนะครับลองขอมาได้ถ้าเกิดมีคนขอมาเยอะๆเนี่ยพี่ก็อาจจะทำอันนั้นก่อนนะแต่จริงๆจัดเตรียมไว้แล้วว่าว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่า อยากได้เขาเรียกอะไรว่าอยากได้รับความคิดเห็นจากแฟนๆนะว่า <coughs> อยากดูอันไหนก่อนอยากดูดราม่าก่อนไหมอยากดูแอคชั่นก่อนไหมอยากดูอาชญากรรมก่อนไหมอยากดูแบบระทึกขวัญก่อนไหมหรืออะไรงี้นะก็คอมเมนต์กันเข้ามานะจริงๆอ่ะมี plan ที่ว่าจะทำแบบเป็นแบบ เอ่อหนังไม่ตั้งใจฮาอะไรงี้ <laughs> เออหนังแบบ หนังไม่ตั้งใจฮาเนื้อว่าพี่มี มีอยู่หลายเรื่องเหมือนกันที่จะพูดถึงหน้าก็คือคล้ายๆหนังหนังเฮี้ยจนฮาแต่อันนี้คือหนังไม่ตั้งใจฮาเนื้อว่า คือแบบเขาไม่ได้ตั้งใจนะแต่กูฮาชิบหายอ่ะเนื้อว่าอย่างเรื่องแบบ Catwoman Elektra อะไรพวกนั้นอ่ะเนื้อว่า เอ่อเรื่อง The Wicker Man อะไรงี้ก็อาจจะทำใหม่นะก็กำลังคิดอยู่นะว่าเออทำใหม่ดีไหม The Wicker Man อะไรงี้นะเผื่อมีคนอยากดูอยากดูใหม่นะก็จริงๆมันก็เป็นการอัปเดตอะ รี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 วิวอะนึกออกมั้ยนะก็ขอบคุณมากนะครับใครที่แบบว่ายังติดตามช่องนี้อยู่นะ ก็ปีนี้คิดว่าอาจจะกลับมาทำเต็มตัวนะครับก็พยายามจะปล่อยมาเรื่อยๆด้วยแล้วรอดูแล้วกันนะว่ามีเทปอะไรต่อไปนะขออยากจะขอรีวิวอะไรก็ว่ากันมาก็ได้นะครับก็คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไปไปดูในดูหนังในโรงสักเท่าไหร่อ่ะนึกออกปะแล้วก็คืออาจจะ พี่อาจจะไม่ได้แค่แบบรีวิวหนังเฉยๆอาจจะมีการพูดถึงสิ่งที่ มันเป็นปัญหาอยู่อะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบว่าทำไม jump scare ถึงไม่ดีอะไรเงี้ยแม่งใช้เวลาสิบนาทีเลยพูดว่าทำไม jump scare ถึงเหี้ยนึกออกปะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของแบบแบบ ง่ายๆเลยเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรืออาจจะเป็นแบบเรื่องการ์ตูนอะไรอย่างงี้จริงๆชอบมากเลยนะอยากจะพูดเรื่องวันพีซมานานมากเลยจริงๆชอบวันพีซมากแล้วรู้สึกว่าอยากจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับวันพีซอะไรเงี้ย นะก็รอดูแล้วกันว่า ช่องนี้จะก้าวไปต่อไปได้ยังไง <laughs> ก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมไก่ทอดนะฮะก็พี่คิดว่าอยากจะให้ทุกคนได้กินไก่ทอดนะยิ่งดูกลางคืนเนี่ยยิ่งอยากให้ได้กินไก่ทอดนึกนึกออกไหมฮะ นะลองนึกสภาพดูแบบ แม่ง เออโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับเจอกันเทปหน้านะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างนะครับโอเควันนี้สวัสดีครับ